เมื่อวานให้เป็นเมื่อวาน ไม่นานอะไรมันก็จะพ้นไป แค่เพียงอีกไม่ไกล อยากอวยพรจากหัวใจ อะไรที่ทำเธอยิ้มได้
Wish you all the happiness ให้คงอยู่เรื่อยไป
อธิษฐานจากหัวใจ ให้มีรักที่ดีอยู่ข้างกายให้เป็นวันที่ดีของเรา
ผมขอเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขและลูกหลานครอบครัวประเทศไทยให้ผ่านวิกฤต ในคราวนี้ไปด้วยกันครับ
เป็นปีที่ดีของเรา
ครับสวัสดีครับน้องๆครับ สำหรับวันนี้ เก้าหนึ่งเก้า ก้าวผ่านโควิด ร่วมคิดทุกหน่วยงานสื่อสารเป็นหนึ่งเดียวของเราก็ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับ พี่ก็ยัง work from home อยู่นะครับ จนถึงวันนี้นะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะ ไปทำงานที่ทำงานนะครับ แล้วก็มีการ ให้นัดประชุมทางท่านผู้บริหาร ในระดับสำนักวิทยาลัย แล้วก็รวมไปถึงภูมิภาคด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทาง ภาครัฐก็มี มาตรการที่ยกระดับความ เข้มขึ้นมานะครับ โดยเฉพาะในเขต กรุงเทพมหานคร แล้วก็ปริมณฑลนะครับ ก็รวมไปถึงจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งเรามีสำนักงานศาลปกครองยะลาอยู่ที่นั่นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ติดตามข่าวคราวนะครับ แล้วก็มาตรการต่างๆอย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วก็ในจังหวัดต่างๆในภูมิภาคนะครับ ที่เรามีศาลปกครองอยู่ก็ฝากไปยัง น้องๆในภูมิภาคด้วยนะครับ ก็ดูแลในเรื่องของมาตรการต่างๆ ที่เราได้ประกาศใช้กันอยู่ในศาลปกครองเราให้เข้มข้นด้วยแล้วกันนะครับ ในส่วนของกทม แล้วก็ปริมณฑลที่สำคัญสำคัญนะครับ ในเรื่องของการ ยกระดับความเข้มโดยโดยเฉพาะในมาตรการในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ ก็หลักๆก็คือให้มีการปิดแคมป์คนงานก่อสร้างนะครับ ในทุกเขตพื้นที่ของกทมนะครับเป็นเวลา สามสิบ วันนะครับ แล้วก็งดการเคลื่อนย้ายแรงงานต่างๆนะครับ ก็นอกจากนั้นก็ห้ามนั่งรับประทานอาหารเครื่องดื่มในร้านนะครับ แต่ว่าให้สามารถซื้อรับกลับบ้านไปได้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ในประเด็นที่สามก็คือในส่วนของห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้าก็เปิดได้ถึง สามทุ่มนะครับ แล้วก็ห้ามจัดกิจกรรมรวมกลุ่มเกิน ยี่สิบ คนนะครับ ยกเว้นจะได้รับอนุญาตนะครับ แล้วก็ในเรื่องของมีการปิดสถานที่เป็นการชั่วคราวสำหรับสถานที่กิจการหรือกิจกรรมตามประกาศของกทมฉบับที่ สามสิบสาม นะครับ ก็มีผลตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ คือ ยี่สิบแปด มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ย เอ่อ เราก็ต้อง เอ่อ นำมาใช้มาตรการในศาลปกครองของเรา ซึ่งก็ของเราก็มีมาตรการที่รองรับ เอ่อ ไว้อยู่แล้วนะครับ ก็ เอ่อ ตรงนี้เราก็ เอ่อ ให้ความเข้มข้นขึ้นมานะครับ สำหรับอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือ เอ่อ ข่าวคราวจากน้องของเรานะครับ ที่ เอ่อ เป็นผู้ติดเชื้อรายล่าสุดนะครับ ซึ่งน้องเป็นพนักงานธุรการสำนักงานศาลปกครองกลางนะครับ ซึ่งก็ทราบผลการติดเชื้อ เอ่อ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับ แล้วก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสนามของมงกุฎวัฒนะนะครับ ซึ่ง เอ่อ ปัจจุบันนะครับ เอ่อ น้องก็ได้แจ้งมาว่าตอนนี้อาการดีขึ้นนะครับ มี เอ่อ เพียงไอเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ เอ่อ ทราบผลเอ็กซเรย์ปอด เอ่อ ไปแล้วนะครับ เป็นปกติดีนะครับ ก็พวกเราก็ส่งกำลังใจให้กับน้องๆของเราที่ยัง เอ่อ ดูแลรักษาตัวอยู่เนื่องจากอาการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับ สำหรับอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะสื่อสารไปถึงน้องๆนะครับ คือพี่ก็ได้มีการสื่อสารไป ถึงกับท่าน เอ่อ ผู้อำนวยการสำนัก ผู้อำนวยการวิทยาลัยทั้งส่วนกลางและก็ภูมิภาคนะครับ รวมถึง เอ่อ ท่านผู้อำนวยการกลุ่มต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมารวมไปถึงวันจันทร์ที่ผ่านมาด้วยนะครับ พี่ก็ได้มีการ เอ่อ พูดถึงนโยบายการพัฒนาบุคลากรของสำนักงานศาลปกครองนะครับ ก็คือวันศุกร์ก็มีทางวิทยากรที่มาจากทางกพนะครับ รวมไปถึง เอ่อ สำนักงานศาลยุติธรรมนะครับ ซึ่ง เอ่อ ได้มาให้ เอ่อ แนวทางในการทำงานในการบริหารงานบุคคล เอ่อ ที่ดำเนินการไปแล้วนะครับ ก็เพื่อที่ว่า เอ่อ ให้พวกเราได้มีการจัดทำแผนพัฒนาตนเองนะครับ เอ่อ ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะว่า เอ่อ ประโยชน์ที่เราจะได้รับจากการ เอ่อ ทำแผนพัฒนาตนเองเนี่ยนะครับ ก็คือว่าในส่วนของ สาม ส่วนหลักๆด้วยกันนะครับ ก็คือตัวเราเองนะครับ คือตัวน้องๆเองเนี่ยนะครับ ก็คือว่า เอ่อ เราก็จะสามารถที่จะปรับปรุงตัวเองได้ดีขึ้นนะครับ มีการพัฒนาแล้วก็มีการเตรียมความพร้อมที่ดีนะครับ เอ่อ พี่เคยได้พูดกับพวกเราไปนะครับว่า เอ่อ ความจริงแล้วเนี่ย ทุกคนเนี่ยมีโอกาสด้วยกันทั้งนั้น แต่บางคนอาจจะคิดว่า อุ๊ยไม่มีโอกาสเลยนะครับ เพราะว่า เอ่อ เราทำให้เราไม่สามารถที่จะ เอ่อ เดิน เดินหน้าไปกับความก้าวหน้าของการทำงานได้ แต่ความจริงแล้วเนี่ยนะครับ เอ่อ ทุกคนมีโอกาสนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่มีความพร้อม ถ้าเราไม่มีความพร้อม เราก็ไม่สามารถที่จะฉกฉวยโอกาสนั้นได้นะครับ แต่ถ้าเรามีความพร้อมเนี่ย โอกาสผ่านมาปั๊บ เราจะรู้ทันทีครับว่าอันเนี้ยคือโอกาสของเรานะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่มีความพร้อม เราก็จะไม่เห็นโอกาสนั้น มันผ่านเลยเราไป แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่านั่นแหละคือโอกาสของเราแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราจะทำแผนพัฒนาตนเองได้นะครับก็จะเป็นการสร้างความพร้อมให้กับพวกเราทุกคนของน้องๆทุกคนนะครับสำหรับเรื่องของการวางแผนพัฒนาตนเองของน้องๆทุกคนนะครับพี่ก็จะให้ ข้อคิดไว้นิดหนึ่งนะครับพี่เคยพูดอยู่เสมอว่า คนทำงานของเราเนี่ยมีอยู่ด้วยกันสองประเภทด้วยกันนะครับก็คือประเภทแรกก็คือได้ทำงานที่ตัวเองรักนะครับอันนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าคนประเภทที่สองก็คือว่าถ้าเราไม่มีโอกาสเป็นคนประเภทที่หนึ่งจริงๆนะครับเมื่อเราไปทำงานอะไรได้รับมอบหมายภารกิจอะไรนะครับก็อยากให้พวกเราเป็นคนประเภทที่สองก็คือรักงานที่เราทำนะครับการพัฒนาตัวเองก็เช่นเดียวกันนะครับก็ต้องมีทั้งสองประเภทนะครับก็คือว่าน้องๆเราก็สามารถที่จะเลือกพัฒนาตนเองใน ขอบข่ายองค์ความรู้ที่เรารักได้นะครับแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งนะครับมันก็เกี่ยวกับหน้าที่การทำงานของเราที่เรารับผิดชอบอยู่นะครับเพราะนั้นเราก็ต้อง พัฒนาในสิ่งที่ รักงานที่ตัวเองทำด้วยนะครับก็ต้องเป็นงานที่จะเพิ่มสมรรถนะของเราเพิ่มพูนความรู้ของเราที่จะเอาไปช่วยองค์กรของเราหน่วยงานของเราได้นะครับเพราะพี่เคยบอกอยู่เสมอว่าเราต้องรู้ครับว่าหน่วยงานของเรา born to be อะไรเกิดมาเพื่ออะไรเราก็จะพัฒนาเป็นไปตามนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้พี่ก็ฝากในส่วนนี้ไว้ด้วยนอกจากที่เราจะได้ประโยชน์กับตัวเองแล้วนะครับในส่วนของสำนักงานเองนะครับก็ทั้งสำนักแล้วก็ทางวิทยาลัยทางหน่วยย่อยต่างๆเนี่ยนะครับก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของการทดแทนการทำงานซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของผลงานของหน่วยงานเองนะครับรวมไปถึงคุณภาพชีวิตการทำงานของในหน่วยงานและก็ของน้องๆทุกคนด้วยซึ่งก็จะส่งผลไปในภาพใหญ่ขององค์กรของเราคือศาลปกครองเราก็จะได้มีผลงานที่ส่งมอบให้กับประชาชนนะครับแล้วก็เป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กรของเรานะครับให้เป็นที่ยอมรับของบุคคลภายนอกให้ได้นะครับเพราะว่าพี่ได้ย้ำอยู่ตลอดเวลาว่าเพราะเราคือศาลปกครองของประชาชนนะครับและบทสรุปที่พี่อยากจะฝากน้องๆไว้ในเรื่องของการพัฒนาตนเองนะครับก็คืออยากจะบอกไว้ว่า อยากรู้ ให้ออกไปเรียน อยากได้ให้ออกไปหา อยากสำเร็จ ให้ออกไปทำ ถ้าอยู่กับที่ไม่ได้อะไรนะครับก็ตรงนี้พี่ฝากไว้ในเรื่องของการพัฒนาตนเองของเรานะครับแล้วก็ทางท่านผอ.สำนักผอ.กลุ่มก็คงจะไปเผยแพร่แล้วก็ทำความเข้าใจกับน้องๆในส่วนของรายละเอียดต่อไปในเรื่องของการ จัดทำแผนพัฒนาตนเองของพวกเรานะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ฝากน้องๆนะครับที่เราจะช่วยกันทำ คลิปวิดีโอหนึ่งนาทีเพื่อส่งกำลังใจส่งพลังใจให้กับครอบครัวประเทศไทยของเรานะครับให้ผ่านภัยโควิดครั้งนี้ไปให้ได้นะครับก็ฝากน้องๆนะครับส่งกันมานะครับก็เริ่มมีการทยอยมาแล้วเดี๋ยวพี่จะได้ นำมาออกในรายการ เก้าหนึ่งเก้า ก้าวผ่านโควิด ร่วมคิดทุกหน่วยงานสื่อสารเป็นหนึ่งเดียวณที่นี้นะครับแล้วก็ให้พวกเราได้ส่งกำลังใจให้กับทางบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขนะครับรวมไปถึงผู้เกี่ยวข้องต่างๆรวมไปถึงครอบครัวประเทศไทยทั้งหมดด้วยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณครับ
อุ๊ยระวังลูก
แม่บอกให้ระวังที่พื้นมีของสกปรก ตัวอะไรไม่รู้มาทำไว้
อุ๊ยระวังค่ะ
แล้วแม่ก็บอกลุงให้ระวัง ลุงเลยช่วยเตือนป้า
ขอบคุณครับ
พี่ระวังนะคะ
แล้วป้าก็ช่วยเตือนกันต่อ ให้ทุกคนระวัง แม่เคยบอกว่าเราเป็นคนไทย มีน้ำใจ
พี่ระวังค่ะ
ช่วยกันเตือน ช่วยกันระวัง
ตัวอะไรไม่รู้มาขี้ เหยียบแล้วลำบาก
นั่นสิ เด็กวัดก็ไม่มาทำความสะอาด คนมาไหว้พระลำบาก
ใช่
แต่ไม่เห็นมีใครลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง
ทุกวันนี้เราเต็มไปด้วยคนที่คอยเตือนกัน คนที่คอยเป็นห่วง เป็นใยกัน คนที่คอยตำหนิกัน แต่เราขาดแค่คนเดียว คนที่ลุกขึ้นมาทำ บางทีการทำนอกเหนือหน้าที่ ก็อาจเป็นหนึ่งหน้าที่ของเราทุกคน